ลอย dhamma mata ลงสู่โลกอันเบียนบี แผ่ธรรมรังสีตามพระพุทธทรงประสงค์ มั่นหมายจะเสริมสร้างสถาปโลกให้ยืนยง ปลอดภัยพินาศคงเป็นโลกสุขสถาพร หากแปลงพระธรรมยานอันธพาลกาลีบอนจะครองโลกเป็นอากรให้เลวลู่สู่เดรัจฉานจะทุกทนทั้งคืนวันพิฆาตกันบ่มีประมาณด้วยเหตุอหังการเข้าครองโลกวิโยคธรรม บรรษัทพระพุทธองค์จึงประสงค์ประกอบกรรมตามแนวพระธรรมนำให้โลกพ้องผ่องพ้นภัยเผยแผ่พระธรรมทานให้ไพศาลพิชิตชัย 84,000 ในอุทิศทั่วทั้งปัตตภี
ธรรมสวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมคงจะนึกแปลกใจว่า รายการธรรมะของเราในวันนี้เราจะพูดกันเรื่องอะไร ก็อยากจะขอเรียนให้ทราบว่าเราใช้ชื่อหัวข้อ ของรายการธรรมะ ว่าธรรมะสนทนานะคะ เพราะรู้สึกว่าชื่อหัวข้อนี้จะให้ความหมายที่กว้าง เราอาจจะนำเรื่องที่น่าสนใจ ซึ่งท่านผู้ชม มีความรู้สึกสนใจในหัวข้อใด ก็อาจจะบอกให้เราทราบ และเราอาจจะสนทนานำมาเป็นหัวข้อสนทนาในรายการนี้ก็ได้ ผู้ที่มาร่วมสนทนากันนะคะ ก็เหมือนอย่างที่ท่านผู้ชมได้เคยรู้จักแล้ว ก็มีคุณเจริญมีคุณเจี๊ยบ เพื่อที่จะมาสนทนาซักถาม เหมือนหนึ่งว่าท่านผู้ชมมีความสนใจในเรื่องอะไร หรืออยากจะทราบในเรื่องอะไร ทั้งสองท่านนี้ก็จะทำเป็นเสมือนว่าตัวแทนของผู้ชมนะคะ รายการหัวข้อของรายการที่เราจะพูดกันในวันนี้ก็คิดว่าเราน่าจะพูดกันถึงเรื่องพุทธธรรมกับสังคม มีความเห็นยังไงคะ
ครับท่านอาจารย์ครับก่อนที่เราจะไป สนทนาถึงพุทธธรรมกับสังคมนั้นผมอยากจะให้ท่านอาจารย์ได้กรุณาอธิบายความหมายให้พวกเราได้ฟังกันซะก่อนครับโดยเชิงตีความหมายของคำอย่างเช่นเริ่มด้วยคำว่า พุทธะนี่คืออะไรซะก่อนนะครับอาจารย์ครับ
ค่ะ <coughs> อันที่จริงนะเชื่อว่าทั้งคุณเจริญคุณเจี๊ยบเคยได้ยินความหมายของคำนี้มาหลายครั้งแล้วนะคะ ท่านผู้ชมก็เหมือนกันท่านผู้ชมก็คงจะเคยได้ยินมาแล้วเพราะเราได้พูดในรายการธรรมะมา สำหรับคำว่าพุทธะพอเอ่ยถึงพุทธะส่วนมากเราก็จะนึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าคำว่าพุทธะนั้นคือหมายถึงองค์ท่าน อันที่จริงทำไมท่านจึงได้รับ พระนามว่าพุทธะ ก็คงจะจำได้ว่าเพราะเหตุว่าท่านเป็นผู้ที่ทรงปัญญาอันเลิศล้ำนั่นเอง และจากพระปัญญาอันเลิศล้ำที่ได้ตรัสรู้ถึงสิ่งที่เป็นสัจจะของธรรมชาตินี้ เมื่อท่านตรัสรู้แล้วเนี่ย ความเป็นพุทธะของท่านก็จึงหมายถึงความเป็นผู้รู้ เริ่มต้นด้วยความเป็นผู้รู้ ผู้รู้ในที่นี้คืออะไรคือรู้อะไร ก็หมายถึง รู้ถึงสัจจะของธรรมชาติ สัจจะก็คือสิ่งที่เป็นความจริงของธรรมชาติอันไม่มีใครเถียงได้ไม่มีใครเปลี่ยนแปลงได้นึกออกไหมคะว่าความจริงของธรรมชาติคืออะไร
เกิดแก่เจ็บตาย
แก่เจ็บตาย ใครๆก็แก่ใครๆก็เจ็บใครๆก็ตายไม่มีใครที่จะหนีพ้นสิ่งนี้ไปได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ยกมาให้ฟังเนี่ยเราเรียกได้ว่านี่แหละเป็นตัวอย่างของสิ่งที่เป็นสัจจะของธรรมชาติ เพราะฉะนั้นสัจจะของธรรมชาติก็คือสิ่งที่ มันจะแสดงให้เห็น ถึง ความคงที่ แต่ความคงที่ในที่นี้คือความคงที่ของความเปลี่ยนแปลงที่มันจะเปลี่ยนไปเรื่อย เกิดมาทีแรกก็ดูแข็งแรงดีใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็ตัวเล็กๆน่ารักก็เปลี่ยนจากตัวเล็กๆมาเป็นตัวโตขึ้น แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ขึ้น แล้วก็แก่ขึ้นผมหงอกฟันหักหนังเหี่ยวอะไรไปตามลำดับแล้วก็เจ็บแล้วก็ตายนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นการแสดงให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติซึ่งเกิดขึ้นอยู่เสมอ เจ้าชายสิทธัตถะท่านทรงค้นพบสิ่งที่เป็นสัจจะของธรรมชาตินี้ว่า ไม่ว่าสิ่งมีชีวิตใดในโลกนี้ที่เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยจะหลีกเลี่ยงความเปลี่ยนแปลงอันนี้ไม่ได้ พอท่านทรงค้นพบแล้วท่านก็รู้ชัดขึ้นมาในใจ พอรู้ชัด ท่านก็ตื่น เป็นผู้ตื่น ตื่นจากความหลับไหลหลงไหลอยู่ในความมัวเมา อันตกอยู่ภายใต้ของกิเลสประเดี๋ยวก็จะเอาอย่างนั้นประเดี๋ยวก็จะเอาอย่างนี้ให้ได้อย่างใจนะคะแล้วพอไม่ได้เพราะเหตุมันเปลี่ยน มันไม่เป็นไปอย่างใจมันเปลี่ยนไปเรื่อยก็เกิดความทุกข์ แต่ว่าเมื่อท่านทรงพบสัจจะนี้แล้ว ท่านก็ไม่หวนที่จะกลับไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดอีก แต่ท่านยอมรับสภาวะของสัจจะอันนี้ ฉะนั้นท่านจึงเป็นผู้ตื่น ถ้าจะเรียกว่าเปรียบกับการตื่นจากหลับของเราอย่างเวลาเรานอนหลับนะคะแล้วเราตื่นขึ้น มันก็เป็นการตื่น ที่อาจจะเปรียบเทียบให้เห็นเป็นรูปธรรมแต่นั่นเป็นการตื่นของกายใช่ไหมคะเรานอนหลับด้วยกายแล้วเราก็ตื่นด้วยกายแต่ ผู้รู้ผู้ตื่นในที่นี้หมายถึงว่าเคยหลับด้วยใจ ใจนั้นน่ะหลับด้วยความมัวเมาหลงไหลในสิ่งที่เรียกว่ากิเลสคืออยู่ภายใต้การครอบงำของกิเลส บัดนี้พอตื่นขึ้นมาก็ตื่นที่ใจอีกเหมือนกันคือใจนั้นสว่าง ผ่องแผ้วด้วยปัญญา ด้วยปัญญาที่อยู่ภายในเพราะมองเห็นชัดแล้วว่า มันไม่มีอะไรให้เที่ยงให้ยึดมั่นได้เลยสักอย่าง ท่านก็ถ้าใช้คำธรรมดานะคะก็จะบอกว่าหยุดเอา ไม่เอาอีกแล้ว อะไรอะไรที่เคยเอานะหยุดไม่เอาอีกแล้วเพราะเอาทีไรมันหนักมันเหน็ดเหนื่อยทุกที มันเคร่งเครียดมันเป็นทุกข์ก็หยุดเอา พอท่านรู้สิ่งที่เป็นสัจจะของธรรมชาติอย่างชัดแจ้งในใจ ท่านก็ตื่นจากความยึดมั่นถือมั่นทั้งหลายเป็นผู้ที่เป็นอิสระเมื่อเป็นอิสระก็คือเป็นผู้เบิกบานนั่นเอง เบิกบานเหมือนดอกบัวที่บานเต็มที่แล้ว มีทั้งกลิ่นหอมหวานแล้วก็งดงามอย่างยิ่งเป็นอิสระอย่างยิ่งฉะนั้นความหมายของพุทธะก็คือหมายถึงผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยพระปัญญาภายใน
อาจารย์คะแล้วธรรมะล่ะคะ
ถ้าธรรมะนี่ก็คือสิ่งที่พระพุทธเจ้า ทรงค้นพบ แล้วก็เป็นสิ่งที่พระองค์ทรงเคารพ เชื่อว่าคงจะเคยได้ยินใช่ไหมคะที่มีผู้ทูลถามท่านว่า ผู้ใดเป็นครูบาอาจารย์ของท่านหรือท่านเคารพสิ่งใดท่านก็ทรงตอบว่าท่านเคารพพระธรรม นั้นพระธรรมอันนี้เนี่ยท่านทรงค้นพบจากไหนล่ะ ก็ทราบอีกเหมือนกันนะว่าท่านเสด็จออกป่าใช่ไหมคะแล้วท่านก็ไปค้นพบ ธรรมะเนี่ยจากธรรมชาติ เพราะฉะนั้นถ้าความหมายของธรรมะอย่างง่ายๆก็คือธรรมชาติ ธรรมชาติคืออย่างไรก็คือความเป็นธรรมดา เกิดแก่เจ็บตายเนี่ยเป็นความธรรมดา ไม่ใช่เป็นความแปลกใหม่อะไรเลยแต่ถึงกระนั้นพอเห็นผมหงอกสักเส้นหนึ่งหรือว่ามีรอยเหี่ยวขึ้นบนใบหน้านะอย่างที่ผู้หญิงก็บอกว่ามีตีนกาแหมก็ตกใจ ตกใจจริงๆเลยนะไอ้ความตกใจอันเนี้ยมันตกใจซะยิ่งกว่าได้ยินเสียงฟ้าร้องหรือฟ้าผ่า เพราะอะไรเพราะกลัวจะสูญเสียความสาวความสวยความหนุ่มความหล่ออะไรทั้งหลายเนี่ยมันเกิดความตกใจ แต่แท้ที่จริงแล้วแล้วก็มันเป็นธรรมดา มันเป็นธรรมชาติเช่นนั้นเอง แล้วมันเป็นความเป็นปกติธรรมดาด้วยเพราะเหตุว่าธรรมะนี่ถ้าตามความหมายของตัวอักษรก็หมายถึงสิ่งที่สามารถทรงตัวอยู่ได้ตามปกติ ทีนี้ถ้าจะอธิบายถึงไอ้ตามปกติซะหน่อยนึงนะคะ ว่าที่ว่าเป็นปกตินั่นคืออย่างไรเอาง่ายๆดูเหมือนจะเคยพูดแล้วเมื่ออย่างเช่นความเป็นปกติของแผ่นดิน ของแผ่นดินที่ใครจะเดินเหยียบย่ำลงไปแรงๆดังๆหรือใครจะเดินเบาๆหรือใครจะเอาดอกไม้มาโปรยลงหรือว่าใครจะเอาขยะมาทิ้งแผ่นดินไม่แสดงอาการ ว่ามีปฏิกิริยาอย่างใดเลยนั่นแหละคือความเป็นปกติเรียกว่าไม่สะทกสะท้านไม่หวั่นไหวไม่กระเทือนเลยสักนิดเดียว ฉะนั้นความหมายของธรรมะก็คืออย่างนี้ ธรรมชาติธรรมดาเป็นปกติ ทีนี้ไอ้สิ่งที่เกิดเป็นปกติเนี่ยถ้าจะมาอธิบายถึงความหมายของธรรมะอย่างสั้นที่สุด มันก็คือทำตามหน้าที่ของมันตามธรรมชาติ ฉะนั้นท่านก็อาจจะ อธิบายถึงความหมายของคำว่าธรรมะได้อีกอย่างสั้นๆธรรมะคือหน้าที่
ถ้าอย่างนั้นในหัวข้อที่เราจะสนทนาให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนี้เลยครับว่าพุทธธรรมกับสังคม ผมอยากจะให้อาจารย์ได้กรุณาอธิบาย ความหมายของคำว่าพุทธธรรม ลองลึกลงไปอีกครับ
พอคำสองคำนี้มารวมกันเข้านะคะ ถ้าพูดอย่างตามตัวก็อาจจะบอกว่าธรรมะของพระผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ทีนี้ถ้าจะถามว่าธรรมะของพระผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานคืออะไร คืออะไร ที่เราพูดกันเมื่อกี้นี้
ความเป็นปกติ
ค่ะก็คือหมายถึง ความเป็นปกติธรรมดาหรือความเป็นธรรมดาเช่นนั้นเองที่พระองค์ได้ทรงค้นพบแล้วในสิ่งที่เรียกว่าธรรมชาติ มันไม่มีอะไรที่จะแปลกจะใหม่แต่พอเกิดขึ้นกับเรา เรารู้สึกว่าใหม่ เรารู้สึกว่าใหม่แล้วเราก็กลัวเราก็ตกใจแล้วเราก็ประหวั่นพรั่นใจเป็นอย่างยิ่งที่จริงมันก็เกิดขึ้นกับมนุษย์ทุกคนสิ่งมีชีวิตทั้งหลายไม่ว่าสัตว์หรือมนุษย์นะคะแต่เราจะรู้สึกว่ามันแปลกใหม่เพราะฉะนั้นพุทธธรรมธรรมะของพระผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ถ้าพูดลงไปอีกอย่างคำธรรมดาก็คือว่า เป็นธรรมะหรือเป็นหน้าที่ของผู้ฉลาด ฉลาดอย่างมีปัญญาภายในไม่ใช่ฉลาดแต่เพียงรู้ภายนอกแต่เป็นฉลาดอย่างภายในนั่นเอง
จริตสังคม
ถ้าสังคม เนี่ยเรานั่งกันอยู่นี่เราก็เป็นสังคมแล้วใช่ไหมคะสามคนที่เรานั่งกันอยู่ด้วยกันเนี่ยเพราะฉะนั้นก็อาจจะบอกได้ว่า สังคมเกิดขึ้นได้อย่างไร สังคมก็เกิดขึ้นได้เมื่อมีคนมารวมกันมาอยู่รวมกันมากกว่าหนึ่งคนขึ้นไปนะคะ พอรวมกันเข้าก็เป็นถ้าน้อยคนก็เป็นสังคมเล็กมากคนก็เป็นสังคมใหญ่เป็นสังคมหมู่บ้านสังคมเมืองสังคมชาติสังคมโลกสังคมชนบทสังคมในเมืองอะไรอย่างนี้นั่นก็คือหมายถึงการรวมกลุ่ม เมื่อที่ใดมีการรวมกลุ่มกันขึ้นของบุคคลและบุคคลเหล่านั้นก็อยู่ร่วมกัน พอคนเราอยู่รวมกันเข้าเนี่ย เพื่อที่จะให้ความเป็นอยู่ในสังคมนั้น เป็นปกติอยู่ได้ก็จะมีอะไรล่ะต้องมีกฎมีระเบียบมีข้อบังคับใช่ไหมคะเพื่อที่เราจะได้ประพฤติตามกัน ฉะนั้นเราก็มีกฎหมายแล้วเราก็มีระเบียบอะไรต่างๆออกมาเพื่อให้สังคมอยู่ร่วมกันเป็นสุข ทีนี้ที่เรามาใช้หัวข้อว่าพุทธธรรมกับสังคมเนี่ยก็คิดว่าทั้งคุณเจี๊ยบทั้งคุณเจริญคงจะมองเห็นว่า เราก็อยู่กันคือสังคมก็มีระเบียบมีกฎหมายมีอะไรแต่ไอ้ความสงบเย็นเป็นสุขเนี่ยเรารู้สึกว่าเรายังไม่มีใช่ไหมคะเท่าที่ควรจะมี มันขาดอะไรไป สังคมขาดอะไรไป
สัตธรรมะหรือเปล่า
นั่นแหละค่ะก็อยากจะขอเชิญท่านผู้ชมได้ลองใคร่ครวญดูด้วยนะคะว่า เรามีถนนหนทางเจริญมากเรามีตึกรามสูงสูงมากมายก่ายกองเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยก้าวหน้ากว่าสมัยปู่ย่าตาทวดจนจำไม่ได้นะคะจนบอกไม่ได้ เรียกว่าบัดนี้ เราเป็นชาติที่พัฒนาแล้วเป็นชาติที่เจริญแล้ว แต่ว่าความสงบสุขเยือกเย็นอย่างที่เราเคยมีที่พูดกันว่าร่มเย็นเป็นสุขเนี่ย ดูมันจะไม่เท่ากับสมัยที่เทคโนโลยียังไม่เจริญหรือว่ายังล้าหลังอยู่มันขาดอะไร กฎหมายก็มีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงแก้ไขให้ทันสมัยยิ่งขึ้นตั้งแต่กฎหมายค่ะตั้งแต่กฎหมายสูงสุดจนถึงกฎหมายธรรมดาเนี่ยนะคะแต่ว่าเพราะอะไร
เข้มงวด
เพราะฉะนั้นถ้า เรามามองดูก็เหมือนอย่างที่คุณเจริญว่าเนี่ยเป็นเพราะว่าเราขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งคือสิ่งที่เรียกว่าธรรมะ ขาดการปฏิบัติหน้าที่ของแต่ละคนอย่างถูกต้องในฐานะที่เป็นมนุษย์หรือเปล่า พูดง่ายๆก็คือว่าขาดสิ่งที่เรียกว่าพุทธธรรมเนี่ยใช่ไหมคือธรรมะของผู้มีปัญญา เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำอะไรต่ออะไรเนี่ยมันก็จึงทำให้ ขาดความสมดุล พอสังคมขาดความสมดุลเข้าไอ้ความสงบเงียบอยู่เย็นเป็นสุขมันก็เลยขาดไป
อาจารย์ฮะถ้าไปบอกคนอื่นเขาบอกว่าแหมคุณนั้นขาดธรรมะนี่ มาถามผมผมก็คงไม่ให้ยอมรับนะ
แล้วก็โกรธด้วยใช่ไหมคะ
ถามใคร ก็คงไม่ยอมรับนะ
แล้วทำไมล่ะคะถึงไม่ยอมรับ
ทุกคนก็ต่าง
ก็ต้องคิดว่าตัวเองดีแล้ว
ยอมรับไม่ยอมรับความผิดของตัวเอง
ไม่ยอมรับความผิดของตัวเองคิดว่าดีแล้วอันนี้แหละไอ้ที่คิดว่าดีแล้วเนี่ยแหมอันตรายมากเลย เพราะคำว่าดีเนี่ยเราจะพูดกันได้ตั้งหลายอย่างใช่ไหมคะให้คุณเจี๊ยบอธิบายที่ว่าดีคือไงจะเริ่มอธิบายสิเนี่ยนั่งกันเพียงเท่านี้ ก็จะได้ความหมายของความว่าดีเป็น2เป็น3เป็นอยู่5ก็จะได้ความหมาย5อยู่10ก็ได้ความหมาย10ใช่ไหมคะมันไม่มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นพอพูดคำว่าดีนี่มันกว้างมาก แต่ถ้าหากว่าพูดถึงธรรมะหรือพุทธธรรมเนี่ยมันเจาะจงลงไปเป็นหนึ่ง มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าจะพูดว่า พุทธธรรมกับสังคมสิ่งที่สังคมขาดเนี่ยมันคืออะไรก็คือธรรมะ คือการปฏิบัติหน้าที่ ใช่ไหมคะ ถ้าเราจะมองดูเนี่ยคือการปฏิบัติหน้าที่ที่ มันไม่ถูกต้องหรือมันไม่ตรงตามหน้าที่ที่จะพึงปฏิบัติ แล้วก็บางทีก็มักจะสับหน้าที่กันไม่มีใครเขาสับหรอก ไม่มีใครเขาสับเปลี่ยนหน้าที่ สับเปลี่ยนกันเอง แล้วก็ไม่ได้สับเปลี่ยนกันเองด้วยความยินยอมนะแย่งเขาทำ ตัวไอ้หน้าที่ของเราไม่ได้ทำให้เต็มภาคภูมิ เรียกว่าพอใจทำหน้าที่คนอื่นด้วยการวิพากษ์วิจารณ์เขาแล้วเสร็จแล้วหน้าที่ที่ของตนที่ควรจะทำมันก็เลยบกพร่องไปเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงว่าธรรมะคือหน้าที่ พุทธธรรมนี่คือหน้าที่ของผู้มีปัญญา การที่จะทำหน้าที่ก็จำต้องใช้ปัญญา ใช้ปัญญาอย่างไร จึงเมื่อกระทำไปแล้วจะได้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่พูดมาอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นผู้บรรลุแล้วจึงจะตื่นหรือว่าเบิกบานนะคะแต่เราสามารถที่จะพัฒนาการกระทำของเราเนี่ยให้มีความเป็นไปได้แต่ละระดับและระดับขึ้นไปทีละน้อยละน้อย เพราะฉะนั้นที่บอกว่าหัวข้อว่าพุทธธรรมกับสังคม นี่ก็เพื่อจะขอ ฝากท่านผู้ชมให้ลองช่วยกันใคร่ครวญว่าพุทธธรรมกับสังคมเนี่ยคำว่ากับเนี่ย มันทิ้งกันได้ไหม หรือมันควรจะต้องไปด้วยกัน
น่าจะไปด้วยกัน
ไม่ใช่หน้าแล้วควรจะต้องจะนะคะก็ควรจะต้องจะถ้าสังคมใด ขาดพุทธธรรม สังคมใดขาดธรรมะเนี่ยสังคมนั้นยากที่จะมีความเย็นมันจะมีแต่ความร้อนมากกว่าเพราะฉะนั้นจึงอยากที่จะ ให้เราช่วยกันคิดดูนะคะลองใคร่ครวญดูซิว่าถ้าเราใช้หัวข้อหรือเรานำมาเพื่อชวนให้คิดว่าพุทธธรรมกับสังคมเนี่ย เราควรจะนำมันมาเพื่อคิดใคร่ครวญและปฏิบัติก่อให้เกิดการปฏิบัติในวิถีทางใด มันถึงจะทำให้พุทธธรรมกับสังคมเนี่ยเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
แล้วจะมีวิธีนะคือสมมุติถ้าคนสักคนหนึ่งเนี่ยคือเรามองแล้วว่าเขาขาดธรรมะใช่ไหมคะนี่แต่ว่าถ้าเราบอกเขาตรงๆเขาคงไม่ยอมรับที่มีวิธีที่อ้อมๆนะคะจะบอกให้เขารู้ตัวโดยที่เขาไม่รู้ว่าเราว่าเขา
อันแรกที่สุดก็คือ ทำให้เขาดู นี่สำคัญมากเลยนะคะ
ตัวเราก่อนเลย
ตัวเราก่อนนี่แหละค่ะเราทำให้เขาดูเพราะถ้าเราไม่ทำให้เขาดูเราไปบอกเขาแล้วเขาย้อนมาแล้วคุณทำไปยัง แล้วคุณก็ยังไม่ค่อยทำเลยแล้วคุณจะมาบอกให้ผมทำให้ดิฉันทำได้ยังไงเพราะฉะนั้นอันแรกที่สุดเนี่ยก็คือทำให้เขาดู เพื่อให้เห็นว่าถ้าเราอยากจะเป็นผู้ที่มีธรรมะ แล้วก็มีชีวิตเป็นธรรมะคืออย่างนี้ทำหน้าที่อย่างนี้และคำว่าหน้าที่ในที่นี้เนี่ยเมื่อกี้ไม่ถามเรื่องหน้าที่ <laughs> ว่าหน้าที่นี้มันกว้างหรือมันแคบมันไม่ได้กว้างมันไม่ได้แคบแต่เพียงว่าหน้าที่การงาน เรามีหน้าที่เป็นข้าราชการ ตำแหน่งใดก็ตามไม่ใช่เพียงแค่นั้นใช่ไหมคะมันกว้างยิ่งกว่านั้นอีก หน้าที่ของผู้ที่เป็นพ่อ หน้าที่ของแม่หน้าที่ของลูกหน้าที่ของครูบาอาจารย์หน้าที่ของทุกคนที่มีหน้าที่อยู่ในโลกนี้แม้แต่คนงานภารโรงหรือบางทีท่านบอกว่าแม้แต่หน้าที่ขอทานถ้าเขาขอทานให้ดีๆก็ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนคือไม่รู้สึกรำคาญกลับจะมีเมตตาในการที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันซะอีกเพราะฉะนั้นพูดถึงหน้าที่เนี่ยต้องทำหน้าที่ทุกระดับ นอกจากทุกระดับแล้วก็ทุกโอกาสทุกขณะด้วย หน้าที่ส่วนตัวนี่แหละสำคัญที่สุดเลย ดูเหมือนเราจะเคยพูดกันบ้างแล้วนะคะท่านผู้ชมก็อาจจะจำได้ที่ว่าพอเราลืมตาขึ้นเนี่ยเรามีหน้าที่นะที่เราจะต้องกระทำ ทำอะไรนึกออกไหมฮะ
ตื่นขึ้นเนี่ย
พอตื่นขึ้นก็เข้าห้องน้ำ ใช่ไหมคะ ถ้าเราไม่ทำหน้าที่นี้วันนั้นไม่เป็นสุขเลยอาจจะเดินทางไม่ตลอดถึงที่ทำงานก็ได้ใช่ไหมคะหน้าที่เข้าห้องน้ำหน้าที่ ทำทานอาหารเช้าหน้าที่แต่งตัวหน้าที่เดินทางไปจนกระทั่งถึงหน้าที่ทำงาน แล้วก็นี่ก็หมายความว่าเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องทำอย่างง่ายๆที่มองดูเหมือนกับไม่ใช่หน้าที่แต่อันที่จริงแล้วมันเป็นหน้าที่ใช่ไหมคะวันไหนถ้าเราไม่นอน รุ่งขึ้นก็สโลสเรปวดหัวทำงานไม่รู้เรื่องนี่เป็นหน้าที่ถ้าเราทำหน้าที่ ธรรมดาธรรมดาอย่างนี้ให้ถูกต้องร่างกายปกติเพราะร่างกายปกติมันก็ส่งเสริมให้จิตใจมีสุขภาพดีขึ้น แล้วก็รักษาจิตเอาไว้ให้ได้ทำหน้าที่ของจิตให้ได้คือให้มองเห็นความเป็นธรรมดาความเป็นปกติอย่างที่เราพูดกันแล้วเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นให้เห็นว่าเป็นธรรมดา เพื่อที่เราจะได้มีความเบิกบานอยู่ในจิตอยู่เป็นนิจนี่เราทำหน้าที่ในฝ่ายจิตของเราทีนี้พอการงานอะไรมาเนี่ยมันใสคำว่าใสนี่คือสมองมันใสใจมันใสแล้วมันก็ว่องไวพร้อมที่จะทำการงานมันก็เลยสนุก พอสนุกไปเท่านี้เนี่ยเพื่อนร่วมงานที่อยู่ไกลๆก็สนุกด้วยใช่ไหมคะเพราะเราแจ่มใสเขาก็แจ่มใสด้วยทำเท่านี้แหละไม่ต้องไปบอกเขาหรอกอย่างน้อยเขาก็ต้องรู้สึกว่าจะต้องปรับปรุงตัวของเขาเองขึ้นฉะนั้นถ้าหากว่าแต่ละหน่วยของสังคมเนี่ยนะคะพยายามทำความเข้าใจกับเรื่องของธรรมะ
ครับ
เรื่องของพุทธธรรมแล้วก็นำมาปฏิบัติกับชีวิตของตนแต่ละหน่วยทุกคนต่างคนต่างทำโดยไม่ต้องไปดูว่าใครจะทำหรือไม่ทำแต่ทุกคนต่างทำเท่านั้นแหละพุทธธรรมกับชีวิตจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันพุทธธรรมกับสังคมจะเกิดขึ้นและผลก็คือเราจะอยู่เย็นเป็นสุขทั่วหน้ากัน จริงไหมคะ ก็หวังว่าเราจะช่วยกันนะคะขอให้ธรรมะสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ
ลอย dhamma mata ลงสู่โลกอันเบียนบี แต่ธรรมรังสีตามพระพุทธทรงประสงค์ มันหมายจะเสริมสร้างสถาปโลกให้ยืนยง ปลอดภัยพินาศคงเป็นโลกสุขสถาพร หากแปลงพระธรรมยานอันธพาลกาลีบรจะครองโลกเป็นอากรให้เลวลู่สู่เดรัจฉานจะทุกทนทั้งคืนวันที่คาดกันบ่มีประมาณด้วยเหตุอหังการเข้าครองโลกวิโยคธรรม บรรษัทพระพุทธองค์จึงประสงค์ประกอบกรรมตามแนวพระธรรมนำให้โลกพ้องผ่องพ้นภัยเผยแผ่พระธรรมทานให้ไพศาลพิชิตชัย 84,000 ในอุทิศทั่วทั้งปัตตภี